สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิค พื้นฐานนะครับผมหลาย ๆ ตัวนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตัว Component Variant นะครับ Component Interactive นะครับผมในการทำตัวแท็บเมนู นะครับผมที่อยู่ด้านล่างของมือถือเรานะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยผมจะใส่ action ที่มันเป็น hover แล้วก็คลิกลงไปด้วยนะครับผม ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับ ตัวแท็บของเมนู มือถือที่มันไม่มี hover นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำ เพิ่มเทคนิค ให้เห็นกันนะครับผมก็ ก่อนอื่นนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมเราจะได้ เมืองไทยเราเนี่ยจะได้มีคนที่เก่ง Figma กันเยอะๆเลยนะครับผม โอเค เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ เราก็จะมีเซตของตัวไอคอนนะครับ เราก็จะ นำเข้ามานะครับ ปึ๊บผมก็ปรับขนาดของไอคอนตัวนี้นะครับผมซึ่งขนาดของมันก็คือ ห้าร้อยสิบสองคูณห้าร้อยสิบสอง นะครับผมทีนี้ผมจะบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ เวลาที่เราลากไอคอนเข้ามานะครับผมเราจะเห็นว่ามันเป็นเฟรมอยู่นะครับ เวลาเราคลิกลากนะครับผมเราคลิกให้โดนตัวเฟรมนะครับ แล้วก็ลากไปประมาณนี้ นะครับ เราอย่าไปคลิกโดนไอคอนแบบนี้นะครับผมไม่งั้นบางบางทีเนี่ยมันจะหลุด มันจะหลุดออกจากตัวของเฟรมออกไปอย่างนี้นะครับ เราควรจะคลิกให้โดนในตัวของเฟรมไปเลย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาเข้าไปใหม่นะครับ ประมาณนี้ คลิกที่เฟรมนะครับ ปรับเป็นขนาดประมาณสัก ยี่สิบสี่ พิกเซลนะครับ คลิกที่ไอคอน อ่าทางด้านขวามือของ property ของเรานะครับผมที่เป็นรูปโซ่นะครับ มันเป็นลิงก์จะทำให้ขนาด มันทั้ง width และ height เท่ากันนะครับ ปรับเป็น ยี่สิบสี่ นะครับผม โอเค ผมก็ทำให้ครบเลยนะครับผมก็เป็น ยี่สิบสี่ เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาจัดตัวระเบียบกันนะครับ อ่ะ assert คลิก ยี่สิบสี่ โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับผม setting โอเค เรียบร้อยนะครับ เอาแค่ประมาณสักสี่ตัวแล้วกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวก็จัด ตัวไอคอนให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับผม ประมาณนี้ นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ เวลาที่เราจะทำในส่วนของตัว Component Variant นะครับผม ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะผมว่าเป็น Component นะครับ เราจะต้องแปลงไอคอนทั้งหมดตัวนี้ เป็น Component ซะก่อนนะครับผม เราคลิก ที่ไอคอนนะครับ แล้วก็กดที่ในส่วนของตัว Create Component ด้านบนนะครับผม เราคลิกไปเลยนะครับ คลิกไปเลยอย่างนี้ อ่ะ เมื่อกี้ผม double click ไป อ่ะ เราคลิกไปนะครับ เราก็จะได้ ในส่วนของตัว Component ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เราเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผม คลิกที่ตัว ลูกศรนะครับ ที่มันเป็น dropdown ลงมานะครับ แล้วก็เลือกเป็น Create Component Set เอ้ย เป็น Create Com อ่า Multiple Component นะครับผม ตัวที่สองนะครับ ปั๊บ มันก็จะได้ในส่วนของตัว Component แยกกันนะครับ สังเกตที่ layer ทางด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว Component ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผม อ่ะ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ที่ช่อง Asset เราก็จะมีในส่วนของตัว Asset ที่มันเป็นตัวไอคอนทั้งหมดขึ้นมานะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวที่เป็น variant กันนะครับผมอ่ะผมเลือกไอคอนทั้งหมดตัวนี้นะครับผมแล้วก็คลิกที่ combine as variant ที่ property ด้านขวามือปั๊บนะครับ เราก็จะได้กลุ่มของตัว variant ขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยผมคิดว่า background เนี่ยมันมันเทาไปหน่อย เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่า อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ผมจะได้เห็นกันชัดๆดีกว่านะครับ มาต่อกันเลย จากนั้นนะครับ ผมดับเบิลคลิกนะครับ ผมตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มไอคอน S icon นะครับผม แล้วก็ขยายขนาดในส่วนของตัวพื้นที่ของกลุ่ม variant ออกมานะครับปั๊บประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ทำการเลือกไอคอนนะครับ ทั้งหมดตัวนี้นะครับ คลิกที่ไอคอนบวกด้านล่างนะครับผม add variant ปั๊บนะครับ เราจะได้กลุ่มของตัวไอคอนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ผมเอามาไว้ด้านล่าง เดี๋ยวสลับตำแหน่งมาหน่อย ให้มันอยู่ตรงกันนะครับผม โอเค มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ผมไปเรียงมันเนี่ยมันเรียงไม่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 ตามลำดับนะครับผม อ่ะที่ layer ก็คือตัวนี้เห็นไหมฮะ อ่าไม่ได้จัดเรียงตามลำดับมัน แต่ไม่เป็นไรครับช่างมันครับผม เรามาต่องานของเราดีกว่านะครับ จากนั้นนะครับเราเลือกที่ในส่วนของตัวที่เป็นกรุ๊ปของตัวไอคอนด้านล่างนะครับ จากนั้นที่ property ขวามือนะครับ ในส่วนของตัว selection color นะครับ เห็นไหมฮะ selection color นี้นะครับผม เราคลิกไปมันเป็นสีดำนะครับผม คลิกไป ผมจะเลือกให้มันเป็นสี เอาเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน อ่ะสีออกฟ้าๆหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับผม เราก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็นตัว hover นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะใส่ในส่วนที่เป็นตัวคลิกหรือว่า active นะครับ อ่ะ ผมก็มีไอคอนเซตแบบนี้นะครับ คอนเซปต์ก็คือถ้า hover นะครับ จาก stroke icon ก็จะเปลี่ยนสี แต่พอเราคลิก active นะครับผม มันก็จะเป็นตัวที่เป็น fill icon นะครับ อ่ะ ผมก็เลือกจากรูปบ้านก่อนนะครับ ขนาดก็คลิกที่โซ่ด้านหลังนะครับ คลิกเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ โอเคทำให้ครบทุกอย่างเลยนะครับผม มีตัว search ด้วยนะครับ ปรับเป็น ยี่สิบสี่ โอเค แล้วก็ กระดิ่ง noti นะครับ ยี่สิบสี่ เหมือนกัน ปั๊บนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผม setting คลิกปั๊บยี่สิบสี่ เรียบร้อยนะครับ โอเค จากนั้นอุ้ยเห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมไปจับมันเห็นไหมฮะกรุ๊ปของตัว setting มันหลุดออกมาจากเฟรมนะครับ เรา Control Z กลับไปใหม่นะครับผม ทีนี้ผมก็จะทำการสร้างนะครับผม ทั้งหมด สี่ ไอคอนนี้ให้เป็นอะไรครับ Component นั่นเองนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำการเลือกสีก่อนนะครับ ก็คือว่าเวลาที่มัน Active เนี่ยจะให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ เหมือนกับสีที่มัน Hover นะครับผม แป๊บนึงนะครับ คลิกที่สีนะครับ เลือกสีน้ำเงินนะครับ อ่า เราก็จะได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เลือกตัวไอคอนทั้งหมดนะครับ คลิกที่ตัวปุ่ม Create Component ด้านบนนะครับ คลิกที่ Drop Down ลงมานะครับ เลือกที่ Create Multiple Component ปั๊บเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะได้ส่วนของ Component ทั้งหมดเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับก็เอาตัวที่เป็นตัวไอคอนเนี่ยเข้าไปด้านในนะครับผม อ่าวางให้มันตรงกัน เห็นไหมครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็น normal hover แล้วก็ active นั่นเองนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเซตของไอคอนของเรานะครับ หลังจากที่เราได้แล้วนะครับผม สิ่งที่เราจะทำถัดมานะครับผมก็คือว่าเราต้องทำการตั้ง variant ก่อนนะครับผม อ่ะ คลิกที่ไอคอนนะครับ ที่ property ขวามือนะครับผม มันจะมี property อยู่นะครับผม อ่ะ เรา double click เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น state นะครับ จากนั้นนะครับผมก็คลิกที่ไอคอนบวกที่ property นะครับ คลิกที่ variant นะครับผม ตัวต่อมานะครับผม เราก็จะตั้งชื่อเป็น icon name นะครับ อ่ะ เก็บ property เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมี property ในส่วนที่เป็นชื่อไอคอน แล้วก็ state ของไอคอนนะครับ ชื่อไอคอนในหมดได้มีทั้งหมดสี่นะครับ แล้วก็ state มีทั้งหมดสามนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือวิธีการสร้าง variant นะครับผมสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีวิธีการเทคนิคที่แตกต่างกันนะครับผมก็แล้วแต่ตามความถนัดนะครับผมค่อยๆแบบศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะได้เทคนิคประจำตัวนะครับ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าไอตัวคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น basic นะครับผมซึ่งจะเป็นแค่แบบว่า นำเมาส์ไป hover แล้วก็กดเท่านั้นนะผมมันยังไม่สามารถที่จะ control ทั้งหมดได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่ะโอเค เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคลิกที่ไอคอน Home นะครับผมตัวแรกนะครับ state ของ Home ตัวนี้ก็คือ normal เราก็เขียนไปเลย normal นะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ normal นะครับ icon name คือ home อ่ะเขียนไปเลย home นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา icon name ขึ้นด้านบนดีกว่านะครับ เราคลิกที่ตัวไอคอนนะครับ component icon นะครับ แล้วก็เลื่อนตัว icon name ขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ต่อมานะครับ ด้านล่าง icon name ก็คือ home แล้วก็ state ตัวนี้เป็นอะไรครับ hover นั่นเอง hover หรือมา over นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ icon name เป็น home state เป็น active โอเค เรียบร้อยนะครับผม ต่อมานะครับ icon name ก็คือ search นะครับ อ่ะ ผมเอา icon name ด้านบนให้เสร็จก่อนดีกว่า เป็น noti notification นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น setting โอเค นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ด้านล่างนะครับของตัว search แล้วนะครับ ผมตัวที่สองนะครับ ก็เป็น search แล้วครับ เวลาที่เราทำการสร้างตัวที่เป็นตัวตัวแปรไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวที่มันเป็นตัวเลือกเนี่ยมันก็สามารถที่จะเลือกได้จากที่เราได้กำหนดค่าลงไปนะครับผมอ่ะตัวนี้เราก็เป็น search นะครับ แล้วก็ state เป็น hover นะครับ ด้านล่างนะครับ icon name เป็น search นะครับ แล้วก็ state เป็น active นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ icon name เป็น noti อ๋อเดี๋ยวตัวนี้นะครับผมตัวแรกนะครับผม state ต้องเป็น normal นะครับ อ่ะเราต้องเช็คดูด้วยนะครับ โอเค noti นะครับผม state เป็น normal แล้วก็ตัวที่สองนะครับผม ด้านล่างก็เป็น notification state เป็น hover นะครับ ตัวสุดท้ายเป็น notification state เป็น active นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผม setting state เป็น normal โอเค แล้วก็ตัวที่สองนะครับ state เป็น hover นะครับ แล้วตัวสุดท้ายแล้วนะครับ state ก็เป็นอะไรครับ active โอเค เรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้กรุ๊ปของไอคอนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมสร้างเฟรมขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ asset นะครับ ลากตัว component icon เข้ามานะครับ เราคลิกที่ ตัว Component นะครับ จากนั้นนะครับผมที่ property ทางด้านขวามือนะครับ มันก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับผมเป็นไอคอนอะไรอ่ะเป็น search นะครับ เป็น hover นะครับ เป็น active นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเลือกตัวไอคอนต่างๆ เหล่านี้ได้ที่ในส่วนของตัว property ทางด้านขวามือนะครับ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเราได้สร้างมันเป็นอะไรครับ เป็น component variant เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็มีการกำหนดค่าต่างๆ ให้กับตัวไอคอนทั้งหมดนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราก็จะทำมันทำการสร้างในส่วนของตัวที่เป็นตัว component interactive นะครับ เราคลิกที่ตัว component icon นะครับ จากนั้นคลิกที่ prototype นะครับ ที่ property ด้านขวามือนะครับ คลิกที่ icon home นะครับผม แล้วก็ลากนะครับผมมาที่ เดี๋ยวนะครับผมเอาใหม่ Ctrl Z กลับไปก่อน โอเค เราคลิกที่ icon home นะครับ ลากเส้นลิงก์นะครับผมมาที่ตัวที่สองนะครับ ตัวเมาส์นะครับอ่าที่ property นะครับผมจาก on click ของเราที่ state นี้คือ hover นะครับ เราก็เลือกที่ while hovering นะครับผมปั๊บเรียบร้อยนะครับ โอเค ซึ่งตัวด้านล่างคนนี้เราไม่เลือกนะครับผม เราก็ให้มันเป็นอ่าเราไม่ได้เราไม่ทำแอนิเมชันกับมันนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปเลือกมันนะครับอ่ะจากนั้นนะครับผมจากที่ state hover นะครับ เราก็ลากเส้นลิงก์ลงมาด้านล่างนะครับ ซึ่ง state นี้นะครับ ตัว interaction ก็จะเป็นคลิกนะครับผมก็คือเรา hover ปุ๊บ เราคลิกปุ๊บ เราก็จะมาที่ state active นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำให้ครบทุกไอคอนนะครับ แต่เวลาที่เราทำเนี่ย เราทำสักสองไอคอนก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆ test ผมลากมาที่ตัวที่สองนะครับ จากนั้นนะครับ จากตัว action on click เราก็เลือกเป็น while hovering นะครับ แล้วก็ที่ตัวที่สองเลือกมาตัวที่สามนะครับ ของตัว search นะครับ เราเลือกเป็น on click นะครับผม อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับ ผมคลิกที่ asset อยู่นะครับ ลากไอคอนเข้ามานะครับผมตัวนี้ โอเค จากนั้นคลิกที่เฟรมที่หนึ่งกดปุ่ม preview นะครับผม อ่า hover เห็นไหมครับ พอเมาส์ออกก็จะเป็นกลับไปที่ normal นะครับ hover normal อ่ะคลิกที่ปุ๊บ อ่า ก็จะเป็น active นะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของการทำงานของตัวที่เป็นตัว component variant แล้วก็ component interactive นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำให้มันครบเลยนะครับผม อ่ะ ผมลบเฟรมที่หนึ่งทิ้งไปก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับไอคอนที่เป็น noti นะครับ เราก็ลากลงมานะครับ เป็น while hovering แล้วก็ลงมาเป็น on click นะครับ ลากลงมาเป็น while hovering Hovering ก็คือ mouse hover นั่นเองนะครับ แล้วก็ on click เรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็น interaction ครบทั้ง สี่ ตัวนะครับผม ผมคลิกที่เฟรมนะครับ จากนั้นเลือกเป็นตัว iPhone สิบสี่ Pro Max ก็ได้อ่ะประมาณนี้ กลับไปที่ Layer เอ่อ Design นะครับ ลากเฟรมขนาดล่างลงมานะครับผม ก็มีขนาดสูง แปดสิบอ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการวางในส่วนของตัวที่เป็นไอคอนของเราลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมี Home นะครับ Duplicate มา มี สี่ ตัว โอเค เราก็จัดให้มันออยู่ระยะห่างที่มันเท่ากันนะครับผม เลือกไอคอนทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ property ขวามือในส่วนของ alignment นะครับ เลือกเป็น distribute horizontal มันก็จะจัด space ในส่วนของตัวแนวนอนให้มันเท่ากันนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาคลิกที่ในส่วนของตัวไอคอนตัวที่สองนะครับ แล้วก็ที่ property ด้านขวามือนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น home นะครับ เราเลือกเป็น search นะครับ ตัวที่สามเราเลือกเป็น notification นะครับ แล้วตัวสุดท้ายตัวที่สี่เราเลือกเป็น setting นะครับ ในส่วนของ state เนี่ยเราไม่ได้ไปเลือกมันนะครับผม มันก็จะ default ตัว normal นะครับผมที่เป็น state แรกนะครับ คลิกที่ frame นะครับ จากนั้นก็ปุ่ม preview เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม แล้วก็นำเมาส์ไปวางเห็นไหมฮะ เวลานำเมาส์ไปวางเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดการ hover แล้วก็ทำงานของมัน เราคลิกนะครับ อ่า คลิกที่ home นะครับ ทีนี้ไปคลิกที่ search นะครับผมทุกตัวก็ทำงานหมดเลยนะครับผมก็คือไม่ได้มีการทำงานแบบสลับกันนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะให้มันสลับกันนะครับผมเราก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับผมเราก็อาจจะทำการสร้างในส่วนของตัวที่เป็นตัวกรุ๊ปของตัวเขาเรียกว่าไอคอนขึ้นมา เดี๋ยวผมทำให้ดูสักสองตัวก่อนนะกันนะครับผม เอาเป็นสองตัวสองตัวนี้อ่ะประมาณสองตัวนี้นะครับผม ผมก็ทำการเลือกตัวไอคอนนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับผมเลือกไอคอนสองตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมคลิกขวานะครับ Frame Selection นะครับผมผมก็จะได้ในส่วนของตัวที่เป็นกรุ๊ปของไอคอนขึ้นมานะครับ จากนั้นผมคลิกที่ Frame นะครับผมผมคลิกที่ Create Component ด้านบนนะครับผมปั๊บเราก็จะได้ในส่วนของตัวเฟรมที่หนึ่งขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกตั้งชื่อเป็น tab tab test อ่า tab test นะครับผมโอเค จากนั้นนะครับ ผมก็คลิกที่ tab test ของเรานะครับ คลิกที่ไอคอน add variant ด้านบนนะครับผมที่เมนูบาร์ด้านบนคลิกปั๊บนะครับ เราก็จะได้เหมือนกับเป็นการ Duplicate ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ตัวไอคอนตัวแรกนะครับผมที่เป็นด้านตัว Home นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับผม ผมซูมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน จากนั้นที่ property ขวามือนะครับ ตัว state นะครับผมเราเลือกเป็น active นะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับผมที่เป็นไอคอน search นะครับ state เราเลือกเป็น active นะครับ แล้วก็คือในการทำตัว interactive ของตัว tab test ตัวนี้นะครับ ตัว home เนี่ยมันจะคลิกไม่ได้ถูกไหมครับ เราคลิกได้เฉพาะที่ที่ state ที่หนึ่งนะครับผมที่แท็บที่หนึ่งนะครับผมคือคลิกได้แค่ปุ่ม search นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราคลิกไปปุ่ม search แล้วนะครับผมก็จะคลิก search ไม่ได้นะครับ ก็จะคลิกที่ home นะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการทำงานของมันนะครับ ดังนั้นนะครับผมคลิกที่ตัวไอคอน search นะครับ เราคลิกที่ prototype นะครับ แล้วก็ลากเส้นลิงก์นะครับผมมาที่ด้านล่างนะครับผมเป็น on click นะครับ จากนั้นนะครับที่ด้านล่างนะครับคลิกที่ home แล้วผมลากเส้นลิงก์กลับไปนะครับ ก็เป็น on click เพื่อที่จะกลับไปที่ state ที่หนึ่งนะครับผมโอเค เรียบร้อยนะครับ ผมสร้างเฟรมขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็เอาตัว tab test เข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิกตัว preview ปั๊บ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า hover นะครับ ที่เป็นตัว search คลิกปุ๊บ อ่า active ทำงาน กลับมาที่ home คลิกปุ๊บ อ่า home ทำงานประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับผม คอนเซปต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้ามีหลาย ๆ ปุ่มเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับผม คอนเซปต์ก็จะเหมือนเหมือนกัน ประมาณนี้นะผม อันนี้ก็คือในหนึ่งวิธีการของการสร้างตัวแท็บเมนูนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีวิธีการอีกหลายวิธีการนะครับผมแล้วแต่ความถนัดนะครับผมจริง ๆ เราอาจจะทำการสร้างนะครับผมในส่วนที่เป็นตัวแท็บเมนูแบบนี้นะครับผมสี่ตัวเลยก็ได้นะครับผมอาจจะสร้างสี่ตัวเลย ผมจะแค่แชร์ไอเดียนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เราจะสร้างทั้งหมดสี่ตัว แล้วก็สร้างตัวนี้เป็นกรุ๊ปนะครับ Frame Selection อ่าแล้วก็สร้างเป็น Component นะครับพอเราสร้างเป็น Component แล้วปุ๊บนะครับ แล้วก็ add variant ลงไปนะครับผม ผมย่อไปดีกว่า อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือกรุ๊ปของตัวที่เป็น ปุ่มที่เราคลิกทั้งหมด สี่ แบบอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าเราก็ทำได้ นะครับ จริงๆแล้วใน ช่องก็ยังมีตัวอย่างคล้ายๆแบบนี้อยู่นะครับผมแต่ว่าจะเป็น ในส่วนของตัวที่เป็น dropdown ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไอเดียนะครับให้ ได้ไปลองทำการ เล่นๆกันดูนะครับผมก็คือ ผมก็อยากจะบอกนะครับผมว่าเวลาที่เราใช้งานโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราแบบ เราเราอยากแค่ใช้งานนะครับผม พยายามเรียนรู้ถึงแก่นแท้ของมัน นะครับถ้าเรารู้แก่นแท้ของมันเนี่ยนะครับผม เราก็สามารถที่จะทำงานประยุกต์งาน ในการออกแบบในการสร้าง prototype แบบนี้ได้แบบ หลากหลายนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ ผมก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมในการเรียนคอร์สเรียนออนไลน์นะครับผมก็มี คอร์สเรียน Figma นะครับผมก็ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเรียนได้ ไม่มีวันหมดอายุนะครับผมแล้วก็ผมก็จะอัปเดตคอร์สให้อยู่เรื่อยๆนะครับผมล่าสุดก็เพิ่ง อัปเดตคอร์สอ่าอัปเดตเนื้อหาของ Figma เวอร์ชันล่าสุดไปนะครับ และในคอร์สเรียนนี้นะครับผมผมก็จะทำการเพิ่มเวิร์กช็อปอย่างที่เราเห็นใน ตัว YouTube เนี่ยนะครับผมผมก็จะเพิ่มเวิร์กช็อปเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมในเรื่องของการทำการ์ดการทำตัว responsive ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ทิ้งผู้เรียนนะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีมากครับผม